เหนียวตุยๆ เลยนี่ สวัสดีครับ บ่าวจักรตรี สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคน มาครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูลาบเหนียวปลาตองครับผม สูตรโบราณครับผม น้ำอุ่นนะครับ มีน้ำซุปมาซดนำพี่น้องครับ กินกับหมากลิ้นฟ้านะครับ หมากเขือหมากแข้งนะครับ กับยอดมะระอ่อนพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ ครับผม เป็นค่ำแล้วครับ ฮ้อนอบอ้าว เอาในบ้านเลยครับมื้อนี้ มาครับ แซ่บๆ กันครับผม โอ้ย สิลาบแล้ว ใช้เวลาโดนเติบครับ โอ้ย เหนียวตุยๆ เลยนี่ แซ่บครับผม นัวน้ำปลาร้า คำใหญ่ ได้มาตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง มื้อนี้เอาใหญ่ๆ เลย ใส่กับหยัง ผักใส่ ลาบเอาแบบน้ำอุ่นด้วยครับ เหนียวๆ เลยครับ กินกับอัน หมักเพกาเข้ากันครับ สตอ ซื้อมาแตะโดนนะครับปลาตองนี่ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับใส่ของฟิตไว้ คืออยากครับมื้อนี้มันหลับ เหนียวตุยๆเลยปะ ไข่เต็มท้อง ไข่มัน นัวครับ น้ำปลาร้านัวมันก็แซ่บแล้วพี่น้องเวลาเอามาลาบนะครับเอามาคนครับปลา หอม ผมกินตำ ลิ้นฟ้าแซ่บครับ ก็ลาบปลาตอง เริ่มสิเข้าฤดูกาลของหมากลิ้นฟ้าแล้วพี่น้อง เริ่มสิมีมาขายแล้วครับในตลาด โอ้ แซ่บครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม อบอ้าว ฝนก็สิตกเพราะฝน <laughs> เขาอยู่หน้าบ้าน ก็เป็นเมนูลาบเหนียวปลาตองนะครับ สูตรโบราณครับผม บ่าวจักรตรีเฮ็ดมาฝากพี่ตอนน้องในมื้อนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรี ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีลาไปก่อน สวัสดีครับ